กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อแล้วก็ กราบสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยเนาะทั้งฝั่งลาวทั้งต่างประเทศเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี บ่าวคอยก็สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็ลงมาตัดพื้นพี่น้องลงมาตัดพื้นคือเก่า อืมก็บ่คือเลยเนาะหางสิลงมาพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยสับสนพี่น้อง ตัดพื้นนั่น ไว้ดังย่ำย่ำหน้าพี่น้องเอ้ยย่ำฝน เอาจักตัดพี่น้องเอ้ยว่าอันมันเป็นไหหน้าของเพิ่นพี่น้องคันบ่ฮื้อก็ ก็บ่ได้เด้อพี่น้องมันหกหน้าเพิ่นเด้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มีความรู้สึกว่าคนจะเป็นก็ต้องฮื้อพี่น้อง ตอนนี้ก็สวนมันกำลังแตกใบพี่น้องเอ้ย ปลูกมันจะเป็นใบพี่น้องยังบ่ได้เมื่อบ้านพี่น้องเอ้ยมึง เอฟ ซี ว่า ก็เพิ่นทักเข้ามาเนาะว่าคิดฮอดยายเขียวคิดฮอดอาตีคิดฮอดน้องแว็ก ก็มันบ่แล้วภารกิจอย่างนี้พี่น้องเอ้ยก็อยากเมื่อพี่น้องเอ้ย ก็อยากเมื่ออยู่เมื่อบ้านก็ได้พี่น้อง ก็ ยายเขียวเพิ่นก็อยากให้อยู่พี่เลยพี่น้องเพราะว่าอยากให้อยู่พี่เพราะว่าอยู่ผู้มันก็บ่มีแนวเฮ็ดนะพี่น้อง เวียกงานก็ มันบ่ได้คอยได้คายเพิ่นก็ได้อยากให้มาเฮ็ดเวียก มาปลูกมันอยู่น้ำสวนอยู่พี่เลยพี่น้องเพิ่นก็ได้ บ่แม่นว่าบ่อยากซอยเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าใจเนาะ ว่า โอ้ยยายเขียว บ่เมื่อซอยเวียกซอยงานเพิ่นบัดบ่แม่นพี่น้องเพราะมันบ่มีก็คือขึ้นมาจากนี้ก็คือยายเขียวเพิ่นอนุญาตให้ขึ้นมาพี่น้องให้ว่าขึ้นมาเฮ็ดสวนอืมปลูกสิ่งปลูกของ เพออยู่พุ่นก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ก็ขึ้นมาปลูกสวนนี่แหละพี่น้อง สิได้มาตัดพื้นตัดไม้ให้พี่น้องมื้อนี้นะ ขอบคุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่เขามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบนที่เขามาให้กำลังใจ ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศ ก็ขอบคุญขอบคุณทุกคนเด้อที่เขามาเป็นอุปถัมภ์ค้ำชูเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะ นี่ก็มาตัดพื้นอยู่หาอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ไปทางใดดอก ก็คน อยู่หาอยู่หน้านะพี่น้องเนาะจะสิทางใด ก็อยู่ที่น้ำไผ่น้ำหน้าเลยพี่น้องเอ้ย ก็ตัดพื้นนี่นะ โอ้
มันเจ้าทอกเบิดเลยบ่ นายนี่ ก็ควรยังน่าเจอนี่กล้วยนี่
โอ้ยหมับคลอเลยพี่น้องเอ้ยจักเลย เป็นไงเนาะ ฮ่าเมื่อยเมื่อย เดี๋ยวสิเอาขออนุญาตแปลงก่อนพี่น้องเอ้ย พอพอ จัดมา บอกพื้นบ่ได้อยาก อ่าเรียบร้อยเลยพี่น้อง
เนาะ
คนขึ้นรถแล้วพี่น้อง แป๊บเดียวพี่น้องจักตัด จัดแหน่คนจักแหน่คนแหน่เลยพี่น้องผ้าพันเอา ตัวได้มาหน่อยก็ผ้าพันเอาพี่น้อง เอาแต่จักกระบวยพี่น้องน้ำมันแพงแห้งพี่น้องเอ้ย คอยประหยัดที่สุดพี่น้องประหยัดน้ำมัน
ไม่เชื่อ ไม่ ไม่เชื่อใจบ่
แม่นดิ พายลุงใจนะเบิ่งด้วย ฮะ เพิ่นถามมันก็จะเป็นไผนะก็จะรู้จักนะ ตอนขึ้นมาฮอดเที่ยงเลยพี่น้องเลย ให้เป็น อันนี้ก็ พื้นนี่ก็เตรียมการพี่น้อง ว่าสิไว้จัดงานแน่พี่น้องเอ้ยจัดงานผูกแขนพี่น้อง เขาจะไว้หน้าซะก่อนพี่น้องอย่างสิแก่เขาเมื่อไว้บ้านหน่อย จัดงานผูกแขน บ้านมือ จะแก่มือ เมื่อกี้เขาจะแก่มือ จังบ่ เรื่องน้ำมัน หลายหรอก แก่ขึ้นเราเองสักก่อน ทิมเขาไปกองไปลง ฮะแล้วไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้องก็สิรูปไปรถหนึ่งอีกพี่น้องเอ้ยเสียวขึ้นมา มื้อนี้ลมๆหน่อยนึงพี่น้องมื้อนี้ มีแสงแดดนำพอดีอุ่นๆพี่น้องเอ้ย รถที่สองก็เต็มอยู่เลยพี่น้อง เตรียมขึ้นไว้ดังไฟยามฝนพี่น้องเอ้ยแล้วก็เอามือไว้ ดัง เตรียมเฮ็ดงานนำพี่น้องเอ้ย ก็จะขึ้นเที่ยงพุ่นเลยพี่น้องตอนนี้ โอ้หมูงัวพี่น้องเอ้ยในทุ่ง <laughs> มาเต็มทุ่งเลยพี่น้อง ก็แบบสิแหละพี่น้องอยู่แถวหมู่แถวบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังก็นอกจากว่า แก่พื้นแก่รั้วไว้ดังพื้นดังไผพี่น้อง เฮ็ดทั่วเฮ็ดสวนอยู่น้ำทุ่งน้ำท่าพี่น้องเอ้ย คันสิไปหาเงินทางไทยก็ช่วงนี้ก็โควิดเนาะพี่น้อง ถ้าไผก็ฮู้ไผก็เห็นว่าโควิดมันร้ายแรงก็ระบาดไปยากมายากพี่น้อง การที่ว่าเฮาลักไปลักมาก็ กับมันก็ได้อยู่พี่น้องแต่มันก็บ่เหมาะสมกับว่าแม่นพี่น้อง ก็สินั่นแหละอยู่ไปพี่น้องเอ้ยปลูก เครื่องนั่นแหละพี่น้อง อ่าปลูกเครื่องปลูกมือบางแตงคัดดูก็ได้อยู่ดอกบ่ได้ใส่ในครอบครัวพี่น้องเอ้ย หาทางทางทาง มันสิบ่ขึ้นนั่นน่ะ ก็อยู่บ้านเฮาก็แบบสิแหละพี่น้องเป็นนายเจ้าของพี่น้องเอ้ย เฮาอยู่ได้เฮาก็เฮ็ดเอา อืม ถ้าบ่อยากได้ก็นอนอยู่พี่น้องบ่มีไผเว้าอีก แต่ว่ายามเฮ็ดนาคือเฮ็ดนานะพี่น้อง คันเฮาไปไทยเฮาก็ต้องอดต้องทน ต้องรับมือกับเฒ่าแก่ที่เพิ่นสั่งงานเฮาให้ได้นะพี่น้องเนาะ ก็เคยเฮ็ดมาหลายๆอย่างพี่น้องการทำมาหากินทางไทย จะเป็นโรงงานซาลาเปาก็เคยเฮ็ดมาแล้ว ส่งของอยู่แถวจังหวัดนครปฐมบ่เบนกลับมาแล้วไปบายนม บายนมงัวเลยพี่น้องก็เคยไปมาแล้วพี่น้องเอ้ย ร้านอาหาร ก็เคยเฮ็ดมาแล้ว ก็เพื่อก็สิ พื้นภูหรือว่า มาได้สำนี้นะพี่น้องเนาะ ก็ก็ก็ ก็ถือว่า ก็ลำบากค่อนข้างลำบากมา หลายพี่น้องเอ้ย <coughs> ก็ก็ได้สำนี้แหละพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาก็ได้แต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อยู่ในครอบครัวเฮือนซานนี่แหละพี่น้อง สวน คันเฮ็ดผู้ดีแฮงบ่มีพี่น้องบ้านเมืองเพิ่นแฮงก็เว้าเห็นเฮาบ่มีแฮงเว้าแหล้ว คะแนนแต่เฮาบ่มีเฮาก็เฮ็ดนะพี่น้องเนาะอย่างน้อยเฮายังได้เฮ็ดน้ำหัวน้ำสวนพี่น้องเฮ็ดไร่ใส่นา บ่ได้ไปขอข้าวขอน้ำคนกินแหละพอพี่น้องการเฮาเกิดเป็นมนุษย์ เว้นแต่จากแต่ว่าคนบ่มีผู้บ่มีไร่มีนานะพี่น้องเนาะ ก็ทำทำงานกินถ้าผู้ใดบ่มีที่ ถ้าผู้ใดมีก็เฮ็ดเอาไปซิเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไป เกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องอดต้องทนพี่น้อง สู้ไปเรื่อยๆพี่น้อง คนเฮาบ่เฮ็ด บ่หาก็บ่ได้เด้พี่น้อง ต้อง บ่ต้องเกรงกลัวในสิ่งที่ว่าเฮาบ่ทัน พบเพาะเนาะ มีแต่ว่าสิเฮ็ดหยังก็ว่าย้านคันว่าสิปลูกบักโมก็ ย้านบ่เป็นหมากก็ย้านหมากบ่ใหญ่แท้ๆบ่ทันได้ปลูกซ้ำพี่น้องคิดไปก่อนแล้วก็เลยว่าบ่เป็นผลพี่น้อง เขาสิปลูกบักพริกเขาว่าโอ้ย้านมัน หมากบ่ดกเขาว่า <laughs> ย้านแบ้กินเขาว่า ก็เฮาบ่ลองมันก็บ่รู้พี่น้องเฮ็ดหยังคือกันก็คือกันกับว่าเฮ็ด YouTube พี่น้อง ก็เฮ็ดไปถ้าว่า มีเนาะ เอฟ ซี เพิ่นแฟนคลับเพิ่นเข้ามาให้กำลังใจหรือว่า ติดตามให้เฮาเพื่อเฮ็ดให้เฮาสู้ๆต่อไปก็ ก็ผ่านพ้นพี่น้องบางคนก็คิดว่าย้านบ่ได้ย้านบ่บางคนก็ว่าอาย ย้านบ่มีผู้ติดตามก็คันก็ลองเบิ่งซะก่อนพี่น้องถ้าบ่ได้จั่งยอมแพ้ ถ้าว่าได้ก็สิได้ไปเองเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าเฮาขยันทำมาหากินดุมั่นบ่ผิดบ้านผ่านเมืองบ่เกเร ทะเลทลายก็ก็สิมีคนเบิ่งคนชอบเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือ บ่าวเบนก็ ก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชม การอยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านมาวันนี้ก็สิ ขออำลาจากพ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้องก็พบพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สิ กลับสบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนบ่ว่าทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวสบายดีทั้งต่างประเทศนำสบายดีพี่น้อง